นี่นะทุกคนเมื่อวานดีไซน์ไปซื้อนี่มานะทุกคนเป็นสีน้ำตาลประกายชมพูนะนี่โอ้โหเป็นรูปตุ๊กตาบาร์บี้แบบนี้เนาะนี่เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันแล้วนะทุกคนโอ้โหไหนขอดูสีผมก่อนทำหน่อยค่ะหันหลังมาให้ดูหน่อยค่ะ นี่นะยังมีร่องรอยของคราวที่แล้วอยู่เลยนะก็คือนี่ผมดีไซน์เป็นสีแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม
ดีไซน์ทีวี
อันนี้นะคะทุกคนเนื่องจากว่านะตอนนี้ดีไซน์ปิดเทอมแล้วนะทุกคนและสิ่งที่ดีไซน์ขอแม่กุ้งทำหลังจากที่ปิดเทอมนะนั่นก็คืออะไรคะดีไซน์
ย้อมสีผม
โอ้โหนี่นะขอทำสีผมเลยนะทุกคนเพิ่งปิดเทอมเมื่อวานวันนี้ขอทำสีผมแล้วนะมาดูกันดีไซน์จะทำสีอะไรเรามาดูกันทุกคนนี่นะทุกคนเมื่อวานดีไซน์ไปซื้อนี่มานะทุกคนเป็นสีน้ำตาลประกายชมพูนะนี่โอ้โหเป็นรูปตุ๊กตาบาร์บี้แบบนี้เนาะมาดูข้างในกันดีไซน์หน่อยดูดิ อันนี้เป็นแบบว่าสามารถทำเองได้นะ นี่ไง เป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสีนะนี่ อันนี้มีคู่มือโอเคเดี๋ยวแม่อ่านอีกทีหนึ่ง ส่วนอันนี้เป็น แชมพู hair mask อันนี้หลังจากเสร็จแล้วก็ใช้สระผมพร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเหลือไปหาผ้ามาปิดตรงคอเนาะเดี๋ยวคอมันจะเปื้อนใช่ไหมไปเดี๋ยวให้ดีไซน์ไปเตรียมผ้ามานี่ใส่มาคลุมด้านหลังก่อนนะทุกคนระหว่างรอแม่ก็จะมาผสมสีนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง อันนี้นะทุกคนตอนนี้นะแม่กุ้งก็เอาสีนะผสมลงไปในขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่แล้วก็เขย่าแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีม่วงแบบนี้แล้วนะอ่ะนี่เลยนะเขาก็จะมีหัวแบบนี้มาให้นะทุกคนเป็นเหมือนหวีนะนี่ เราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะนี่สะดวกมากเลยมานี่เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันแล้วนะทุกคนโอ้โหไหนขอดูสีผมก่อนทำหน่อยค่ะหันหลังมาให้ดูหน่อยค่ะ นี่นะยังมีร่องรอยของคราวที่แล้วอยู่เลยนะก็คือนี่ผมดีไซน์เป็นสีแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมตรงปลายตั้งแต่ตรงเนี้ยลงมาข้างล่างอ่ะจะแบบว่าออกน้ำตาลเนาะแต่ว่าข้างบนจะดำนะทุกคนนะเนี่ย เพราะว่าคราวที่แล้วเขาทำสีผมไปนะนี่นะก่อนทำเป็นแบบนี้นะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำเสร็จแล้วนะผมดีไซน์จะเป็นสีอะไรนะทุกคน อันนี้นะทุกคนตอนนี้แม่กุ้งก็ลงสีทั้งหัวแล้วนะทุกคนนี่นะ กำลังไล่สีอยู่นะอ่ะอันนี้เราก็จะเหลือตรงโคนผมนะทุกคนเดี๋ยวรอให้แบบว่า หมักตรงปลายผมทิ้งไว้นานๆก่อนเนาะตรงโคนผมค่อยมาลงทีหลังนะตอนนี้เราก็จะเน้นตรงกลางไปจนถึงตรงปลายนะทุกคนอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเหลือไว้ใส่ตรงโคนผม ตอนนี้เราก็แม่ก็จะทำการขยี้ เขาบอกว่าให้เราแบบว่า นวดนวดนวด หลังจากที่ลงสี ทั่วแล้วเขาบอกว่าให้เรานวดนวดนวดนะทุกคนให้สีมันแบบว่า ซึมเข้าไปในผมเนาะ ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยเนาะว่าผมที่ได้ของดีไซน์จะเป็นสีอะไรนะทุกคนจะสวยหรือเปล่านะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ นี่นะทุกคนตอนนี้นะดีไซน์ก็สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหแล้วตอนนี้ก็มืดแล้วนะอะไม่รู้ว่าจะเห็นความแตกต่างหรือเปล่านะดีไซน์ขอดูด้านหลังหน่อยค่ะอุ้ยมันมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันมืดแล้วนะทุกคนนี่เลย <laughs> มันมองไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ออกสีอยู่ก็คือเป็นสีน้ำตาลประกายชมพูนั่นแหละ ไหนดูดิ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยไง แต่ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่ามันมืดเนาะนี่นะทุกคน เดี๋ยวรอดูในคลิปอื่นๆแล้วกันเห็นอยู่น้ำตาลเลยแหละ <laughs> เป็นไงคะชอบไหมคะ
ใช่แล้ว ชอบ
อ่ะวันนี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวค่อยดูในคลิปต่อๆไปเอาเนาะนี่ทุกคน สีผมดีไซน์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหโดย barber แม่กุ้งนะคะทุกคน
โดยบาร์บี้
<laughs> ไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ